สำหรับลูกค้าธ.ก.ส.ที่ต้องการแสดงความประสงค์ตามมาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายของรัฐบาล ท่านสามารถทำตามขั้นตอนง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ของธ.ก.ส. ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงื่อนไขอื่นๆ เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด สำหรับท่านที่ยังไม่ได้สมัครใช้งานแอป BAAC Mobile ของธ.ก.ส. ผมมีคลิปวิธีสมัครใช้งานแอป BAAC Mobile ของธ.ก.ส. สำหรับลูกค้าใหม่ ท่านสามารถกดดูได้จากลิงก์ที่ปรากฏบนหน้าจอขณะนี้ หรือลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับ มาดูขั้นตอนการแสดงความประสงค์ตามมาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายของรัฐบาล ผ่านแอป BAAC Mobile ของธ.ก.ส. ได้เลยนะครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตาม ท่านที่กดติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ ขั้นตอนการแสดงความประสงค์พักชำระหนี้ผ่านแอป BAAC Mobile ทำได้ดังนี้ ขั้นตอนแรกให้เปิดเข้าใช้งานแอป BAAC Mobile คลิกที่มาตรการพักชำระหนี้ จะเข้าสู่หน้าจอคุณสมบัติและเงื่อนไขผู้เข้าร่วมมาตรการพักชำระหนี้ คุณสมบัติทั่วไปเป็นลูกหนี้รายบุคคล มีเงินต้นเป็นหนี้คงเหลือทุกสัญญารวมกันณวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่เกิน สามแสน บาท มีสถานะเป็นหนี้ปกติ และหนี้ค้างชำระ เงื่อนไขผู้เข้าร่วมมาตรการพักชำระหนี้ ประเภทสัญญาเงินกู้ที่ไม่สามารถเข้าร่วมมาตรการ สัญญาเงินกู้ตามโครงการนโยบายรัฐ สัญญาเงินกู้ที่ไม่ใช่แหล่งเงินทุนธนาคาร สัญญาเงินกู้ตามที่ธ.ก.ส.กำหนด สัญญาเงินกู้ที่อยู่ในโครงการที่รับการช่วยเหลือ หรือมีเงื่อนไขพิเศษตามมาตรการอื่น เงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด ให้ท่านอ่านรายละเอียดให้ครบและเลื่อนลงด้านล่างคลิกเริ่มต้น จะเข้าสู่หน้าจอกรอกข้อมูลให้ท่านกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน และคลิกตรวจสอบสิทธิ์ ให้ตรวจสอบข้อมูลที่ท่านกรอก เมื่อเห็นว่าถูกต้องแล้วกดยืนยัน จะเข้าสู่หน้าจอแสดงผลการตรวจสอบสิทธิ์ กรณีที่ท่านมีสิทธิ์ จะขึ้นข้อความแสดงความประสงค์สำเร็จ ตามมาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายของรัฐบาล ให้ท่านรอการนัดหมายจากธนาคารผ่านช่องทางการแจ้งเตือนจากแอป BAAC Mobile กรณีที่ท่านไม่มีสิทธิ์ตามมาตรการ จะขึ้นข้อความท่านไม่ได้รับสิทธิ์ตามมาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายของรัฐบาล สรุปท่านสามารถแสดงความประสงค์ตามมาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายของรัฐบาล ผ่านแอป BAAC Mobile ของธกส ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตาม ท่านที่กดติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ